ก็สวัสดีครับวันนี้ก็วันที่สองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสาม เฮ้ยสองกุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ นะมาดู L สี่เจ็ด ไถแปลงนี้นะที่แมคโคร ทำการขุดไปแล้วนะเราจะใช้เวลากี่วันในการไถกับรถเล็กๆแบบนี้นะนี่ผ่าน ดี เอส เอ่อ ดี เอส สองสี่ห้าขีดหก เอฟ วี Plus นะนี่ เหลือไถกับผานห้าลูกนะ
ไม่รู้ได้ยินไหมนะ
เป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนรับชมกันได้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ก็คือเริ่มไถนะคะ อันนี้มาตั้งแต่เช้านะ มาตั้งแต่เช้าได้ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแถวนะทุกคน นี่คือคนไถมาตั้งแต่เช้า ตอนนี้เวลาประมาณเกือบจะสิบโมงแล้วนะ ยังไม่ได้ครึ่งทีนะทุกคน ครั้งแรกก็ยากหน่อย รถเราเล็กด้วยอะไรด้วยนะ ก็คือเดี๋ยวซูมให้ดูนะ ไถกันวันนึงอะทุกคน รางวัลที่หนึ่งก็ไม่ถูกนะ ก็เลยต้องใช้รถเองแบบนี้นะ ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งพอได้ซื้อตู้แอร์อะไรให้ใหม่นะทุกคนนะ คันยงคันใหญ่ก็ต้องมานะคะ อันนี้ก็เราปลูก พันธุ์ เอ่อ เค บี นะคะ โกลเด้นนะ โกลเด้น เค บี นะ อันนี้ ปลูกแนว อย่างนี้นะทุกคนนะ แนวสูตรแบบนี้นะคะ เพราะว่ามันได้ขวางตะวันนะ เดี๋ยวเขาถามว่าเราสูตรไหนล่ะขวางตะวัน เขาบอกว่าแดดจะได้สองดีนะ พอมันข้ามต้นไปเนี่ยเหมือนเหมือนต้นนี้ใช่ไหม เหมือนต้นนี้นะ เดี๋ยวอาทิตย์เดี๋ยวบอกให้ดู เหมือนต้นนี้แล้วพอมันข้ามไปฝั่งโน้นแสดงว่าก็คือแดดได้ส่องถึงตลอดนะ นี่นะ ไม่รู้เกี่ยวกันไหมนะ แต่ว่านักวิชาการเขาบอกว่าแบบนี้นะทุกคนนะ เราก็ดูดูเข้ามา แล้วก็มาทำตามนะ ตรงนี้ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบหก ต้นนะคะ ปลูกวันเดียวเสร็จนะคะนี่ ค่าปลูกต้นละ สามสิบ บาท ปาล์มค่อนข้างที่จะโทรมนิดนึง เพราะว่าเราเอามาวางไว้นาน แถมน้ำเราก็ไม่ค่อยได้รดนะ แต่เดี๋ยวก็น่าจะดีขึ้นนะ ถ้าฝนตกสักหน่อยก็น่าจะโอเคอยู่ อันนี้คือต้องปาดแต่งก่อนนะทุกคน เพราะว่า แปลงนี้ก็พี่ๆคน คนไหนที่ว่าดูอยู่ก็น่าจะเห็นนะ ตอนที่เป็นปาล์มสูงอ่ะ มันก็รถติดตลอดนะ ลุ่มๆดอนๆอยู่แบบนี้เลย อันนี้ก็คือปาดแต่งใหม่นะ นี่นะ พี่เขาก็ปาดฝุ่นเยอะด้วยทุกคน ถ้า ถ้าเหมือนเรามาแบบช่วงสายๆบ่ายๆฝุ่นเยอะมาก อันนี้ก็คือโดนน้ำคงน้ำค้างมั่งอะไรมั่งก็มันยัง มันยังยังมีความชื้นนิดนึงนะ ยังฝุ่นยังไม่ค่อยเยอะ ช่วงสายก็ฝุ่นเยอะมาก ดูยาวๆไปก่อนนะคะ ต้องปาดก่อนนะ นั่นพี่เขาปาดเผื่อจะให้รถวิ่งได้แน่เลย ไม่ใช่พี่เขาหรอก ก็คือเจ้าของช่องนี่แหละทุกคนเป็นคนขับเอง เราใช้ผานไถห้าลูกนะตัวนี้นะ ก็คือเคยจ้างเขาไถแล้วนะทุกคน แต่ว่ามันไม่โอเคอ่ะ คือเขาต้องมาไถใหม่อีกทีนึง แปลงนี้คิดว่าประมาณ สามสี่ วันนะ อย่างเร็วแล้ว เพราะว่าช่วงบ่ายก็น่าจะมาสักบ่ายสองบ่ายสามเลยอ่ะ เพราะมันร้อนมาก คือต้องปาดดินก่อนนะ คือหยาบไม่ได้นะแปลงนี้เหมือนตรงท้ายๆตรงที่มีต้นไม้ใหญ่หลังๆนะทุกคน มันเหมือนมันเป็น เอ่อ คูน้ำนะ วันนั้นที่เราจ้างคนปลูกมาปลูก แล้วคราวนี้เขามีรถเจาะนะ รถใหญ่เจาะ รถเขาเกือบติดนะทุกคน คือมัน มันค่อนข้างที่จะลำบากหน่อย เพราะว่าเราขุดคูไว้เมื่อก่อนอะ คือแถวตรงกับที่เรายืนเนี่ย ตรงต้นไม้ใหญ่เลย มันจะแบบเป็นคูน้ำเยอะมาก นี่ก็คือมายืนถ่ายคลิปให้เขานะ เขาบอกว่าถ่ายคลิปให้หน่อย จะได้บันทึกไว้ ว่าเราปลูกตอนไหนวันไหนอะไรยังไงนะ ดีเหมือนกันนะทุกคนได้ถ่ายได้อะไรไว้เราจะได้ดูไว้เหมือนวันนั้นหางตัดเราพังนะ แล้วเราก็อยากรู้ว่าเราซื้อหางวันไหนใช่ไหม แล้วเขาก็เข้าไปดูใน YouTube ก็คือรู้ว่าเออได้ซื้อวันไหน ใช้คุ้มหรือยังอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็คือลำบากมากนะตอนเล็กๆอย่างนี้นะ เดี๋ยวพอมันรกปุ๊บลำบากกว่านี้ทุกคน หนูอะไรเต็ม คือปาล์มเนี่ยทนแรงจริงทุกคนแต่ไม่ทนหนูนะ คือเหนื่อยมากกับหนูเนี่ย รกปุ๊บจัดทันทีนะ หนูลงทันที ขนาดแปลงเล็กๆนะเราซ่อมประมาณสักแปลงละประมาณสักสี่ห้าต้น แปลงนี้ก็น่าจะเจอของหนักนะทุกคน แปลงนี้น่าจะแบบปล่อยให้รกไม่ได้เลยนะ แล้วเจ้าของช่องเขาไม่ฉีดยาฆ่าหญ้าด้วยทุกคน คือเหนื่อยเลยอะ คือพอรกโคนปุ๊บก็คือต้องวีโคนวีโคนตลอดเลย พอเราพูดว่าจะ ใช้ยาฆ่าหญ้าหน่อยดีไหมอะไรเงี้ยรอบๆโคนนะเขาบอกไม่ได้ เขาบอกไม่ได้อีก ที่จริงเราก็คิดว่ามันใช้ได้นะ ทุกคนคิดเห็นยังไงบ้างกับการฉีดหญ้านะ เพราะวงโคนเนี่ยก็คือถ้าหน้าฝนเนี่ยวงไม่ไหวนะทุกคน ประมาณสองเดือนรกสองเดือนรกก็คือไม่ไหวจริงๆ โทรศัพท์เข้านะคะ นี่นะ คือรถเราเล็กไปเลยนะทุกคน เจอแปลงนี้เข้าไป รถไถคันกระเปียกเลยนะ นี่นะเขาเริ่มเริ่มวางหางไถนะ ก็คือจากการที่ส่วนใหญ่เขาจะดูจากช่องแทรกเตอร์โอมนะ เอาเอามาเป็นแนวทางในการตั้งผานนะทุกคน ผานพอลงไถจริงๆก็น่าจะประมาณได้ประมาณสัก หนึ่งเมตร ไม่รู้จะได้ไหมนะความกว้างของมันนะทุกคนนะ เพราะว่ามันเล็กมาก เล็กมากจริงๆ เราไม่แน่ใจว่าหนึ่งเมตรจะได้ไหม เดี๋ยวดูร่องนะ เดี๋ยวเดี๋ยวให้ถ่ายไปถึงนู้นก่อน เดี๋ยวจะให้ดูร่อง นั่นนะทุกคน มันก็ลงดีนะ พูดถึง เพราะว่าตั้งผานเป็นไง ตอนแรกว่าถ้ามีคนถามว่าทำไมถึงไม่ไถก่อนนะทุกคน คือไม่ทันจริงๆนะ ที่จริงเราก็จะไม่ปลูกก่อนหรอก แต่ว่าคนปลูกพร้อมอะไรพร้อม แล้วก็ต้นมันก็ยิ่งโทรมเรื่อยๆนะ ถ้าไว้ที่บ้านอ่ะ เราก็เลยจัดปลูกมาเลยนะ จัดการปลูกซะเลย แล้วก็ไถทีหลัง อยากไถก่อนเหมือนกัน แต่ว่าทำไม่ทันนะ รถเรารถเล็ก ประมาณอาทิตย์หนึ่งอีกกว่าจะได้ลงต้นแล้วทีมงานปลูกเขาก็ว่างอยู่พอดีก็คือได้ลงเลย ปลูกลงปลูกเลยนะ ตรงที่ดินขาวๆตรงนั้นก็คือเราเป็นคูที่เราฝังต้นปาล์มไปนะทุกคน น่าจะได้ดูในคลิปบ้างแล้วเลยนะ อันนั้นนี่คือร่องที่ฝังต้นปาล์มนะ แล้วก็ร่องที่ขาวๆนี้อีกหนึ่งร่อง หนึ่งร่องนะ แล้วก็ตรงนู้นอีกหนึ่งร่องนะ เป็นร่องคูที่ว่าฝังไปขุดลึกมากทุกคน ข้างๆเขาคิดว่าเราขุดสระนะ ไม่ใช่นะคะ เราขุดฝังต้นปาล์มนะ คือการจัดการของเราเนี่ย เราอยากจะปลูกแซมเหมือนกันนะ ทีแรกมันจะได้แบบดูแลง่ายนะ แต่ว่าไม่ได้นะ เพราะว่าแบบเก่าของเราอ่ะ เขาเรียกว่าปลูกไปตามตะวัน อันนี้เราปลูกขวางตะวันนะ แถวอย่างนี้ เพราะว่าทางดวงอาทิตย์ขึ้นไปทางนี้นะ เดี๋ยวให้ดู นี่ทางฝั่งนี้นะ ดวงอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้ แล้วเราก็ปลูกแถวแบบนี้ ฝั่งตะวันไว้นะ ฝั่งโน้นคือดวงอาทิตย์ตกนะคะ ก็เลยหนักหน่อยนะ แปลงนี้ ดูแลกันไปยาวๆ สองปีนะ กว่าจะแบบปล่อยวางได้นะ ประมาณสองปี คือห้ามรกห้ามอะไรเลยนี่คือลงทุนนะ มาเดินกลางแดดให้ร้อนๆ เพื่อจะให้เขาถ่ายคลิปนะทุกคน ก็โดนด่าเหมือนกัน เขาว่าทำไมไม่ขับรถเข้ามานะ สงสารรถนะทุกคน อยากขับรถเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าสงสารรถนะ อันนี้แถวนึงวิ่งประมาณสักสามครั้งได้นะ เราคิดว่านะ อ๋อไม่ใช่สิ สี่ครั้ง แถวละสี่ครั้งแน่เลย ไม่สี่ก็แปดนะทุกคน เพราะมันต้องกลับมาอีกทีเนาะ อันนี้ไปครั้งหนึ่งแล้ว อันนี้ไถไปแล้วเดี๋ยวก็ไถกลับมา ประมาณแปดครั้งนะเราคิดว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าได้กี่ครั้งนะ นิดเดียวเลยทุกคนดูสิ นิดเดียวจริงๆนะ แล้วทั้งแปลงก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งคิดว่าขนาดนั้น ขออภัยในความทองแดงนะทุกคน เพราะเรามันคนใต้อะนะ แหลงไม่ค่อยชัด แหลงกลางชัดปึดโอเคนะคะ คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้กับช่อง Gun Gulf ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ